อันยาแล้วเห็นไหม
เห็นใคร
หมอ
หมออะไร
หมออูอยู่ไหน
รถคุณเป็นไรถึงตามหาหมอ
ก็ผมมันจะตกกระดิ่งมีปัญหาอยู่อะขี่อะ
สตาร์ทไม่ติดด้วยใช่ไหมโอ้นี่มันเรื่องระดับประเทศเลย
ใช่ เออ
งั้นเราไปตามหาหมอกันไป
ไป
ปัญหาเครื่องสะดุดจนดับสตาร์ทไม่ติดมีทั้งไฟตันน้ำมันช็อตวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องแผ่นชาร์จไม่ชาร์จไฟกันดีกว่าครับ
อาการชาร์จไฟเกินมันคืออะไร
แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรบอกทีสิ
อาการชาร์จไฟเกินเกิดจากตัวแผ่นชาร์จเสีย ตัวแผ่นชาร์จมีหน้าที่ควบคุมกระแสไฟเมื่อตัวแผ่นชาร์จเสียจึงไม่มีการตัดกระแสไฟที่เกินออกจนทำให้กล่องควบคุมมันไหม้ คุณถึงสตาร์ทไม่ติดไงล่ะ
โอ้ยจริงเลยครับเนี่ย
ผมอยากรู้ว่าสาเหตุที่ทำให้แผ่นชาร์จเสียเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
สาเหตุตัวแผ่นชาร์จเสีย 1 ตัวแผ่นชาร์จหมดอายุ 2 ตัวต้านทานในแผ่นชาร์จเสื่อม 3 เกิดจากการลัดวงจรเช่นปลั๊กหลวมหรือฉนวนหุ้มแตกจากความร้อนสะสมมีอะไรสงสัยอีกไหมครับ
มีครับผมอยากรู้ว่าข้อสังเกตอย่างไรที่รถเราเริ่มมีอาการชาร์จเกินครับ
สังเกตง่ายๆครับแบตเตอรี่บวมไฟแบตเตอรี่อ่อนที่เกิดจากที่ขั้วบวกแบตเตอรี่มากไฟหน้าวูบวาบไม่คงที่ตามรอบเครื่องยนต์ ความร้อนขึ้นสูง
แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรครับ
กรณีนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับเพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวกล่องไฟพังเพราะกล่องไฟต้องการกระแสไฟที่คงที่ครับ
มีวิธีตรวจเช็คไหมครับ ผมได้ยินมาว่าต้องเปลี่ยนอย่างเดียวผมเลยเสียวครับ
วิธีตรวจเช็คง่ายมากครับเอาเครื่องมือวัดโวลต์มาตรวจดูถ้าเข็มอยู่ที่14โอเคครับถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเข็มยังไม่ถึง14โวลต์ขึ้นมาเนี่ยให้ลองเปิดไฟหน้าดูครับถ้าเข็มตกนั่นแหละไม่ดีแล้วครับไฟขาด กรณีถ้าเกิดว่าเจอเข็มวัดโวลต์อยู่ที่14กลางๆขึ้นไป อันนี้ก็ต้องลองดูอีกทีนะครับ เร่งเครื่องดูเปิดไฟหน้าแต่ว่าถ้าเข็มมันกระฉูดขึ้นไปถึง15อันนี้ไม่ดีแล้วครับไฟเกินครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินว่าไฟไม่พอ มันจะมีอาการยังไงครับ
อาการไฟชาร์จไม่พอเนี่ย ก็ตรงข้ามกับอาการไฟชาร์จเกินครับผม แต่ก็อาจจะเกิดจากแบตเตอรี่เสื่อมหรือไม่ก็ฟิวส์คอยล์เสื่อมได้ครับ
แล้วเราควรตรวจเช็คอย่างไรครับ
ตรวจเช็คคราบขี้เกลือที่ขั้วแบตเตอรี่ก่อนครับผมหลังจากนั้นเนี่ยตรวจดูตามปลั๊กต่างๆปลั๊กฟิวส์คอยล์ปลั๊กแผ่นชาร์จปลั๊ก auto start อย่าให้หลวมหรือมีรอยไหม้ถ้ามีเวลาว่างทาจาระบีไว้ด้วยครับเพื่อยืดอายุการใช้งาน
โอ้โหวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆครับที่ไขข้อข้องใจของเจ้าตีครับผม
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะครับเดี๋ยวกลับไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบเปลี่ยนอย่างที่คุณหมอว่า
เอ๊ะนิดนึงคุณหมอครับ
ครับ
ผมปวดหลังเนี่ย มีวิธีแก้ไขไหมครับ
ตามมาครับ
หมอแล้วผมปวดใจทำไงอะ
ทางเดียวกัน
ทางเดียวกันทางเดียวกันไป
ทางเดียวกันใช่ไหม ไปก่อนนะครับ
โอ้โห ตีวันนี้เป็นไงสุดยอดไหม
เป็นไงอัน ประวัติเจ้า Speed Triple เป็นไงอันดูละ
เฮ้ยตัวนี้ผมว่ารถเขาเท่นะโอ้โหดำเนินเรื่องมาจากปีนี้ถึงปีนี้เปลี่ยนแปลงโดยตลอด
อืม ใช่แต่ว่าผมชอบไฟหน้ามันแนวดี
แต่ผมเหมือนที่พี่ดอมบอกเป๊ะเลยว่ารถเหมือนประกอบไม่เสร็จแต่คุณเห็นว่ามันไม่มีชิว
ครึ่งๆกลางๆ
ใช่ใช่ แต่ช่วงพี่วินน่ะ
เป็นไงผมพาอ่านมาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นไงบ้างโอ้โห
ค่ายทหารคุณโหดโหด
เฮ้ยก็ไม่โหดหรอกก็ผมอยากจะเปลี่ยนแนวไงว่าบางคนอ่ะเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยค่ายทหารนะมันก็มีกิจกรรมให้เล่นยามว่างวันอาทิตย์นะ
อ่า อืม อืม
บางคนเขาไม่รู้ไงเราก็พามาเปิดหูเปิดตา
อ่า
นะให้รู้ว่ามี
ก็ดีนะวันนี้เหงื่อไหลใครย้อยกันทั่วหน้าเลยทีเดียว
เออ
แล้วก็ช่วง
อยากอวด
ที่พี่ดอมมาอวดอ่ะ
นะเราก็หน้าด้านนะปล่อยเข้าไปนะ
โอ้ไม่ปล่อยสองเทปสองเทปสองเทป
สองเทปเลย
แต่ผมชอบพี่ดอมนะพี่ดอมเขาโหเป็นคนพูดสุภาพคำแต่ละคำนี่ออกอย่างกับพี่คุณจะล่วงเลยอ่ะคุณ
เดี๋ยวชอบพี่ดอนนี้ชอบที่เขาพูดหรือชอบกล้ามเขา
ชอบกล้ามเฮ้ยไม่ใช่ชอบที่เขาพูดดิดูสุภาพดีคุณ
เฮ้ย นะ
นี่ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหวันนี้ผมโคตรชอบเลย
หมอมอไซ
หมอโมไซค์
ค์
จะ action ไปไหนไม่รู้
ผู้กำกับเขาเกิดอารมณ์อะไรอยากได้เคาน์เตอร์
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้โห
เดือดร้อนพวกเราเลยนะ
นี่ใครไม่ได้ดูตอนไคลแม็กซ์ตอนหมอมอเตอร์ไซค์นะผิดหวังแน่นอน
เออเสียดายแย่เลย
ไม่รู้ด้วยหมออู๋ให้พาไปไหนแต่รถกระเพื่อม
เนอะ
ผมเหนื่อยแล้วคุณลาท่านผู้ชมเลยดีกว่า
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีรถที่อยากจะอวดนะครับติดต่อมาที่แฟนเพจตรงนี้เลยนะครับผม ตี
ครับ
Gigubike เรามีทุกวันอะไร
วันอังคารนะครับอย่าลืม
6:30 ถึง
1 ทุ่มครึ่ง
ครับผมกลับมาเจอกับเราใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
บ